ลูกศิษย์ครับ เชิญ เชิญ รับลำเลียงอาหาร ลำเลียงอาหารครับ รับเวลา ลำเลียงอาหาร เอาเถอะ ต่อ ลำเลียงต่อเลยครับ ต่อครับ ต่อครับ ต่อ ลำเลียงภัตตาหารนะครับ เจ้าหน้าที่สตาฟด้านบนนะครับ ก็จะได้ถวายประเคน เตรียมอาหารนะครับ พระสงฆ์จะได้ สำหรับพี่น้องสาธุชนเด้อ ศิษยานุศิษย์ ในส่วนนี้ก็ขอให้ไปรับประทานอาหารโรงทานเด้อ ไปรับประทานอาหารที่โรงทานได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามานะครับ 9 โมงนะครับ 9 โมง ประมาณ 9 โมงนะครับ มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ไปรับประทานอาหารที่โรงทานนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้จัดระเบียบเก้าอี้ใหม่ ในส่วนของเต็นท์โดมนี้นะครับ อันนี้พระสงฆ์พระเถรานุเถระนะครับ แม่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งพระราชาคณะกำลังเดินทางมานะครับ เพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอร่องคำนะครับ แล้วก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชน ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์วัดป่าดงเมืองแห่งนี้นะครับ โดยดำริของพระอาจารย์อุดล อัครธัมโมนะครับ ประธานสงฆ์วัดป่าดงเมืองแห่งนี้นะครับ ร่วมกับคณะสาธุชนทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ หวังว่าฝากไว้กับพี่น้องสาธุชน